จะเป็นทางแป้
อ๋อ
เราก็เลยพยายามแบบดูดกลืนสำเนียงเชียงใหม่
อืม
ของคุณแจ็คกี้ซึ่งตอนนี้เริ่มละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อา วันนี้พักเบรกจากการนอนมาเปิดละครเรื่องใหม่
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้เรามีแบบไปซุ่มถ่ายเออไม่ใช่ถ่ายทำเขาเรียกว่าอะไร ก็เตรียมตัวสำหรับ teaser ที่เราเอามาปล่อยในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบไปถ่ายมาประมาณสองคิว
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไปเรียนมวย ต่อให้เป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวย เราก็ต้องเรียน
อุ๊ย นึกว่าจะอยู่สวย ๆ ให้เขาแบบ
ใช
อะไรอย่างงี้ไม่เหรอ?
่ คือเวลาเราอ่านบทเนี่ยเราลุ้นตลอดเวลาว่าฉันจะมีบู๊กับเขาไหมนะ
เออ
อะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆด้วยความที่เราเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวย ก็เลยแบบ ก็จะต้องมีความแบบเป็นมวยด้วย แล้วเราก็เหมือนไปดูจิตวิทยาของคนที่เขาแบบเป็นโค้ช เป็นเจ้าของค่ายมวยจริงๆ เพราะว่า
อืม
คือเวลาเราเชียร์มวยเราก็จะเชียร์แบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็แบบเอาเลยเอาเลยแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวยอ่ะมันเหมือนเราโตมากับมวย
เออๆ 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 อา
มันก็จะต้องเป็น
อืม
feel แบบ
ดูเกมออกนะเออ
อ่าดูเกมออกจะแก้เกมยังไงจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบนิ่งสุขุมมากขึ้นค่ะ
อุ๊ย อยากไปศึกษายังไงอะ ทางด้านเนี้ย มีแบบตรงไหนให้เราได้ไปเรียนรู้บ้าง
ก็ล่าสุดก็คือไปเรียนที่ค่ายมวยพี่สามารถใช่ไหมคะแล้วก็พี่ๆเขาคือเราเนี่ยไปเรียนทั้งการเป็นนักมวยด้วยก็คือเรียนกับครูจริงๆเลยเรียนเหมือนแบบการต่อยมวยการแบบว่าลองขึ้นสังเวียนชกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ลงมาเรียนข้างล่างก็คือดูว่าครูมวยเนี่ยเขาทำยังไง
อืม
ดูว่าพี่สามารถเขาเป็นยังไงเวลาเขามาดูพี่ขาวพองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่เราเป็นผู้หญิงเสี่ยวไหม เวลาไปดูเขาแบบเตะมวย หรืออะไรอย่างเงี้ย เรา เรากลัว เอ่อ ตรงนี้บ้างไหม?
เออเสี่ยวไหมรู้สึกเสี่ยวเพราะว่าเอาจริงๆเหนื่อยมากนะการต่อยมวยมันเหมือนมันใช้กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายเราอะแล้วก็เออเวลาอยู่บนสังเวียนอะสังเวียนมันต้องมีความแบบว่า
เออหวาดกลัวไหม?
footwork ตลอดเวลามีการเล็งการนั่นการนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเขาให้เราลองลงมาชกกันจริงๆอย่างตาลก็จะชกกับน้องเอมี่
อ๋อ ก็ได้ลองด้วย
ใช่แล้วก็วันนั้นไปซ้อมกับน้องอ๋อง
อืม
ก็เตะน้องอ๋องไปทีนึง เพราะว่าแบบตอนแรกคือแบบเก้ๆกังๆกันแล้วคือแบบครูก็บอกว่าเตะกันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าน้องถีบให้มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
แต่ว่าก็ไม่ค่อยกล้ากันเท่าไหร่
อืม
คือครูเขาอยากให้เราได้ลองเตะกันจริงๆต่อยกันจริงๆดูแอบตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอาชีพที่เราสามารถทำได้
<chuckles> เออ
เพราะว่าสติเรามันกระเจิดกระเจิงหมดเพราะว่าเวลาเราเรียนอย่างเงี้ยครูเขาก็จะบอกว่าเหมือนมวยศอกแก้ด้วยมวยเข่ามวยเข่าแก้ด้วยมวยเตะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเหมือนมีเทคนิคเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียวๆกับการแบบเห็น
อื
ใช่
แต่เราสาวน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะคือเป็นกีฬาที่เผาผลาญที่สุดแล้วนะอันเนี้ย
อุ๊ย ชอบ ณเวลานั้นน่ะ
เนาะ
คือรูขุมขนมีกี่รู
อืม
คือแบบพยายามแบบระบายเหงื่อออกมาให้เยอะมาก เพราะว่าได้เหงื่อเยอะมาก คือต้องเตรียมเสื้อผ้าไป
อา
สอง ชุดเลยอะค่ะ
อา
แล้วโชคดีมากที่แบบสนามมวยอะเขาก็จะมีแบบ เอ่อ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำให้เราได้อาบน้ำด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ก็ชิลเนาะ
ก็ชิล ก็ชิล แล้วก็เด็ก ๆ เรียนเยอะมาก แล้วฝรั่งก็เรียนเยอะ
อา
คือเราเนี่ยจะไปเรียน ช่วงเวลาที่เราเรียนมันจะไม่ใช่ช่วงเย็น
อืมๆ
ดังนั้นค่อนข้างที่จะแบบว่า ว้าว
ว้าว
ร้อนสุด
ร้อนอืม
ใช่ เพราะว่าเราต้องเรียนช่วงเวลาที่แบบคนไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเรียนกันตั้งแต่แบบเที่ยงจนถึงบ่ายสอง
อืม
บ่ายสามก็จะมีนักเรียนที่เขาเป็นของค่ายมวยมาเรียน มีตั้งแต่เด็ก แปด ขวบ
โอ้โฮ
แล้วเด็ก แปด ขวบคือซิกซ์แพ็กแน่นมาก สุด ๆเราก็แบบ
เขาปั้นกันตั้งแต่อายุเท่านี้เลยเนาะ
ใช่ เขาปั้นกันตั้งแต่ตรงนั้นเลย แล้วเด็กแบบชอบ น้องมีความสุข happy กับการมาต่อยมวยมาก
อืม
ในขณะที่เราก็คือ ยามงยาหม่องต้องเข้าค่ะ เพราะว่าเจ็บ
<chuckles> เออเออค่ะแต่ก็ถือว่าถ้าละคร
อะไรอย่างเงี้ยใช่
on air มันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่ง Soft Power นะเรื่องมวยไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ตาลว่ามันเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะ เพราะว่าถ้าพูดถึงประเทศไทย คนก็จะนึกถึงมวยไทยอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ ที่ชาวต่างชาติก็รับรู้อะ มันเป็นแบบ มันไม่ใช่ระดับในประเทศ แต่เป็นระดับโลก อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบละครเรื่องนี้ออกไปเนี่ย ตาลว่าอาจจะทำให้คนที่เขาไม่เคยรู้ หรือไม่เคยเห็นเกี่ยวกับมวยไทย ได้เห็นเกี่ยวกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยมากยิ่งขึ้น
อืม
และที่สำคัญขนาดที่ตาลไปเรียนทุกวันเนี้ย ฝรั่งเขายังมาเรียนกันเป็นเดือน ๆ
เนาะ
แล้วแบบมาเช่า คือเราก็ถามว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาก็บอกมาพักอยู่ที่นี่เลย
อืม
แล้วมาเช่าอยู่ที่นี่เพื่อมาเรียนมวยไทยจริงๆ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบมาก มันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ คือ คือการต่อสู้แต่ละอย่างมันก็มีเสน่ห์
อืม
ในคนละแบบกัน แต่ของเรามันมีทั้งความอ่อนช้อย มีทั้งความแบบหนักแน่น เบา รู้จักหลบ รู้จักหลีก อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือคนละแบบเลย และอย่างตาลเนี่ยเคยเรียนเทควันโดมาใช่ไหมคะ มาเรียนมวยไทยเนี่ยตาลต้องแก้ใหม่ทั้งหมด เพราะว่าวิธีการเตะก็ไม่เหมือนกัน การออกหมัดก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ครูนี่คือถึงขั้นกุมขมับเลย เพราะว่าเราก็ยังจะติดเตะแบบเทควันโดอยู่ติดปล่อยหมัดแบบชกแบบเทควันโด
เออใช่ๆ
ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
ตาลก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย อันนี้แบบน่าสนใจ แล้วก็คิดว่าละครเรื่องนี้ออนออกไปน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของประเทศไทยค่ะ
เนาะรอติดตามชม
ค่ะ ก็รอติดตามชมนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับนับแปดค่ะ
เอออีกเรื่องหนึ่งชอบมากเวลาที่คุณอยู่กับคุณแจ็คกี้แล้วอู้เหนือกันน่ะ
เจ้า
มันเมามันมากเป็นยังไงคะเวลาอยู่กับเพื่อนสาวมันต้องแบบมาแบบ way นี้เท่านั้นเปล่า
คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเจ้านางทางเหนือ
อาเจ้านางทางเหนือ
ก็จะมีสามหัวเมือง มีคุณสไปซ์ คุณแจ็คกี้ แล้วก็คุณน้ำตาล
อา
คุณสไปซ์กับคุณแจ็คกี้เนี่ยเขาจะเป็น เอ่อ ในส่วนของทางเชียงใหม่ เราจะเป็นทางแป้
อื มๆอ๋อ
เราก็เลยพยายามแบบดูดกลืนสำเนียงเชียงใหม่
อืม
ของคุณแจ็คกี้ ซึ่งตอนนี้เริ่มละ
อืม
คุณแจ็คกี้เริ่มพูดคำว่าจิ๋มละ
อา
นั่นนู่นนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพอเรามาอยู่ด้วยกันมันเป็นไป มันเป็นความลื่นไหลทางภาษาแบบอัตโนมัติใช่ค่ะ
อืม
มันเหมือนมันเข้าอกเข้าใจมากกว่า แล้วมันเหมือนกับการที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเมาได้อรรถรสกว่าถึงพริกถึงเครื่องถึงขิงกว่าอะไรเงี้ย
อืม ๆ เห็นเวลาที่คนเขามาล้อกันว่า เหนืออย่า แต่ไม่เหนือเหมือนกันนะ เพราะว่าคนละสำเนียงถูกไหม เหนือแต่ละจังหวัด
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างของแจ็คกี้เนี่ยก็จะเป็น feel แบบอ่อนช้อยอ่อนหวานมากกว่าแต่ของตาลเนี่ยก็คือจะเป็นแนวดุดัน
ดุดัน
ดุดันมากขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนแพร่
อืม
เนี่ยวันนี้ก็แป้นะบ้าอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
เราก็จะเป็น feel แบบว่าออกลูกนักเลงนิดนึง
อือ ๆ
ซึ่งบางทีแล้วเราคุยโทรศัพท์กับพ่อแม่
อืม
คนทั่วไปฟังก็คือนึกว่าเราทะเลาะกับพ่อแม่แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นน้ำเสียงแบบห้วนๆ
ทะเลาะกันอืม อืม
สั้นๆจะไม่แบบยาวอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้เราให้กลืนให้แจ็คกี้มาพูดแบบเราแล้ว สำเนียงแพร่แล้ว
ใช่ใช่จนแบบแจ็คกี้บอกว่ามึงมาเดียวแม่กูบอกว่าเริ่มไปเป็นแป้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม อืม แต่ แต่เขาบอกมันน่ารักเนาะ เวลาแบบเราพูดภาษาถิ่นกัน อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการแบบเม้าท์มอยแบบใส่ฟิลเตอร์
<chuckles>
ใส่ฟิลเตอร์คำพูดเหนือก็คือ
เออ
บางคนเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเราเมาอะไรอยู่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเป็น way นั้นด้วยแล้วก็มันอย่างที่บอกค่ะมันเมาได้แบบอรรถรสมากกว่าเพราะว่าคำเหนือมันจะมีคำแบบเฉพาะเจาะจงมีคำที่มันแบบว่าวู้อะไรอย่างเงี้ย
เวย์นั้น อืม อืม บางคำก็แปลไม่ออกเลยจริง ๆ นะ
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามคนเนี้ยตาลคือคนที่เหนือลึกสุด
อืม
ใช่บางคำพูดไปเพื่อนก็คือฮะ
อืม
ฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างเช่นไหม มันมียกตัวอย่างไหมสักคำ?
ก็อย่างเช่นแบบคำว่าล่นกับคำว่าหกล่นก็คือภาษาเชียงใหม่แปลว่าวิ่ง
อา
หกก็คือภาษาแพร่แปลว่าวิ่งเหมือนกันใช่หรือแม้กระทั่งคำว่าหลัวรู้ไหมรู้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่สามีอะไรนะ
ไม่ใช่สาม
ไม่ใช่
ีคือฟืนบางทีเราก็พูดว่าแจ็คกี้มึงดังหลัวบทจ้างคือไปกินหมูกระทะกันต่างจังหวัดแล้วแบบว่ามีก่อกองไฟเอาหลัวมาแจ็คกี้อะไรหลัว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มันก็แอบมีความแบบไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็โอเคก็ปรับจูนได้เร็วถ้าเป็นการเรื่องเมาชาวบ้านก็ยิ่งเร็ว
อืม เออ เออ อยากลองเอาสิ่งนี้มาเป็นคอนเทนต์บ้างไหม เวลาที่แบบเราทำอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันน่ะ
อยากเหมือนกันก็อยากที่จริงก็น่าจะมีแบบว่ารายการสามเจ้านางทางเหนือ
เออน่าสนใจนะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจเพราะว่าอย่างทุกวันเนี้ยเราไปแบบไลฟ์ทรงไลฟ์สดคนก็จะขอให้เราพูดเหนือ
เยอะเลยใช่ไหมคะตอนนี้?
ใช่ทุกคนก็จะบอกว่าแบบพูดกลางแล้วมันเจ็บแอวอะค่ะพี่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยขอแบบเป็นในสำเนียงเหนือหน่อยได้ไหม
เออ ๆ ๆ อืม
หรือบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าตาลติดจริตแจ็คกี้ติดจริตเอ่อพี่สไปซ์มาหรือเปล่า
อืม อา
แต่เอาจริงๆมันเป็น <laughs> ด้วยความที่เรามีฟิลเตอร์นางเอก
เป็นอย่างงี้เลยค่ะ <chuckles> เออครอบอยู่
ครอบไว้ก่อนใช่
อืม
หลังๆเราเริ่มตั้งแต่อายุสามสิบสองขึ้นมาเนี่ยเริ่มเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา อาซึ่งอา นิยามคำว่าตัว เป็นตัวของตัวเองของเราให้ฟังหน่อย สัก หนึ่ง อัน อา สุดท้ายแล้ว
ก็เป็นผู้หญิงแบบร่าเริงสดใสขี้เล่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อา อืม อาแล้วเป็นเจ้าเมืองทางเหนือที่สุด
ใช่ใช่เป็นเจ้าเมืองทางเหนือ
อา โอเค
ค่ะ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ <laughs> เนี่ยแจ็คกี้ <laughs>